พระที่ปีนเสาโดน ทำร้ายร่างกาย โอ้ ผมเองก็ มองว่าคนเขาคงหมั่นไส้ท่านนะ นะครับ แต่ที่จริงไอ้พระปีนเสาเนี่ยผมมองว่า แกก็ยังคุยรู้เรื่องนะ ยังคุยรู้เรื่องนะครับแล้วเป็นพระที่บวชมาจริงอะไรก็ จริงนะครับแต่ว่า ไปถีบไปอะไรมันก็จะรุนแรงไป ใช้มาตรการไม่ใส่บาตร ไม่ยกมือไหว้ หรือเดินชนไปเลยก็ได้นะครับ คือท่านต้องปรับปรุงตัว ความรู้ท่านก็มี นะครับความรู้ก็มี มันมีมาตรการอื่นที่จะต้องทำให้ท่านปรับปรุงตัวนะครับ หนึ่งผมว่าพระปีนเสาเนี่ย เขาก็เจตนา ดีนะที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาแต่คำพูดคำจากริยาท่าทางท่านท่านออกมาไลฟ์สด หรือท่านจะ กินทุเรียนกัดก้มๆอย่างเงี้ยมันไม่สำรวม นะครับมันไม่สำรวม พระเขาต้องกิน กระมิดกระเมียนฉันกระมิด เม้มมีปากเคี้ยวก็นั่น ไปเจอพระกินเคี้ยวจับจับจับอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไอ้นี่แดกทุเรียนมากัดก้วมก้วม เอ๊ะท่านจะมาทำทำไม ท่านสอนธรรมะธรรมโมให้ชาวบ้านถ้าจะมาไลฟ์สอน ธรรมะธรรมโมให้กับชาวบ้าน ที่เขาไม่รู้ ชาวบ้านเขารู้ครับชาวบ้านเขาไม่ได้โง่ถึงจะไม่รู้เรื่องหลักพระพุทธศาสนา แต่ว่าเขารู้ว่าใครถูกใครผิด ผมไม่ได้ไปถือหางใคร นะฮะ ไม่ไปถือหางฝ่ายไหน นะครับ คือ ผมก็ อย่างนี้นะโดยนิสัยส่วนตัวผมก็อย่างเงี้ย สมัยก่อนผมเป็นรองสารวัตรนะครับ เป็นรองสารวัตรเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ก็มีพระองค์หนึ่งดังมาก ดังมากในประเทศไทยเลยอยู่เลยบ้านผมไม่หน่อยเดียวอะนะครับ ฉันน้ำมูด ไอ้น้ำเยี่ยวอ่ะ น้ำเยี่ยวเยี่ยวใส่โถเข้าไว้อ่ะ แล้วก็ไปกิน บอกพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกให้ฉันน้ำมูด ผมก็ไม่เอาแล้ววะ โอ้โหเข้าแถวกันเป็นแถวเลยนะ และไปจิบน้ำเยี่ยวพระอ่ะกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยมึงเป็น เทวดามาจากไหนกูไม่กินเยี่ยวมึงหรอก นะครับสสเวลานั้นนะสสพินิจเนี่ย ยังไปกินน้ำเยี่ยวไอ้พระองค์นี้เลย นะครับ ผมไม่เอาหรอกเออแต่ถ้ามันอยู่ใน ภาวะสงครามหรือมันจะตายไม่มีน้ำกินมันก็คงจะกินน้ำเยี่ยวตัวเองมันก็คงพอทำได้อะ แต่นี่แม่นเยี่ยวใส่โถเข้าไว้เหมือนกับน้ำชาเลยแล้วชาวบ้านแย่งกันไป จิบจิบจิบนะครับ ตอนนี้นุ่งเขียวห่มเขียวไปแล้วเนี่ยเลยบ้านผมไม่หน่อยเดียวนะนะ โอ้ยชาวบ้านศรัทธากันบอกกูไม่เอาหรอก แล้วท่านก็บอกเอ้ยผมไม่เจริญหรอกไม่ได้ไปฉันน้ำมูดท่าน <laughs> กูไม่เอาหรอกใครจะไปฉันก็ไปเถอะ ผมไม่เอาหรอกครับ ดังมากครับสมัยปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะดังมาก โอ้เป็นเทวดาเดินดินเลยนะครับ ผมไม่เอาฮะ และสวัสดิ์ใหญ่จรูญเนี่ย ให้ผมขนทรายไปเอาทรายจากกาญจนบุรีไปใส่รถสิบล้อไปถวายพระที่ สมุทร สาสงคราม เพื่อไปสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ผมก็เห็นเป็นเรื่องบุญเรื่องอะไรนะครับ ก็ไปเจอหลวงตาท่านหนึ่งก็ดังมากอธิบดีเวลานั้นก็ไปกราบเท้าเลย ท่านต้องเอาตีนเหยียบหัวเลยนะครับ มาเนี่ยกราบเสร็จเนี่ย หลวงตานี่เอาตีนเหยียบหัวเลยนะ แล้วเอาตะพดตีหลัง แล้วบอกจะได้ในพล เออให้เจริญเจริญได้ในพล ผมดูแล้วตีนแม่งก็ดำนะครับผมไม่เหยียบหรอกครับผมก็พนมมือยกมือไหว้ห่างๆผมไม่กราบหรอกครับ ท่านก็ชี้หน้ามึงไม่มีทางได้เป็นนายพลชาตินี้ ผมก็ไม่เอา ปรากฏอยู่มาไม่นานก็สึกครับ ไปได้เมีย หลวงตานะครับ เมาแอเลยนะครับ ก็ผมก็ยังรอดมาเป็นในพงในพลได้ไง ก็ไม่ต้องกินทั้งน้ำเยี่ยว ไม่ต้องไปให้พระเหยียบหัว นะครับ คนให้เหยียบหัวก็ ผมไม่รู้ฮะก็ หลายคนนะครับ หลายคน นะครับ กูก็เห็นแม่งก็เสียงแค่พันเอกอะนะฮะมันไม่ใช่อยู่ที่พระไปเหยียบหัวพระเป่าหัวให้ มันอยู่ที่เราปฏิบัติตัวยังไง ทำงานยังไง มีไปให้พระเอาตีนเหยียบหัว มีไม้ตะพดฟาดหลังด้วยนะฮะ ผมมองว่าพระปีนเสายังพอแก้ไขได้ไง ยังพอแก้ไขได้แต่ท่าน ท่านไม่ฉลาดพูด ไปโต้ตอบแล้วพูดสู้เขาไม่ได้หรอกครับสู้ อาจารย์เบียร์ไม่ได้อาจารย์เบียร์ เทคนิคการพูดจิตวิทยาสูงกว่า แล้วไปเจอกับแพรรี่ด้วยแพรรี่จบปริญญาเก้าประโยคหลักธรรมงธรรมะอะไรแพรรี่ก็เก่งกว่า แต่เจตนาแกก็ดี เจตนาแกก็ดี แต่ไปพิเรนหน่อย ไปพิเรนหน่อยตรง อะไร ไปปีนเสาไฟ หรือไป แสดงกิริยาอาการไม่สำรวม แต่ว่าอย่าถึงกับท่านต้องไปต่อยไปตบท่านหรือว่าไปถีบท่านเลย นะ ผมแนะนำพระปีนเสาว่าหยุดไลฟ์ไป หยุดไปออกรายการไปสักหน่อย แล้วทำตัวให้สำรวม ทำตัวให้สำรวมยังแก้ไขได้ ยังแก้ไขได้นะครับ ท่านแก้ไขตัวท่านเองเถอะครับ เราเป็นญาติโยมเนี่ย สิ่งที่เราถืออยู่ในมือคือไม่ใส่บาตร เวลามาก็เดินกอดอก เฮ้ย ไม่ทำมาหาแดกแล้วไอ้ห่ามาบิณฑบาตเนี่ย แค่นั้นก็พอแล้วครับ ใครอย่าไปใส่บาตรนะไอ้บ้านี่แม่นปีนเสาไฟ นะฮะ มันก็แย่แล้วท่านก็น่าจะรู้ตัวท่านแล้วคนด่าตั้งเป็นคนด่าท่านเป็น จำนวนตั้งเยอะนะฮะ ท่านต้องควบคุมอารมณ์แต่ว่าจากใจผมจริงๆเลยนะ ผมแนะนำให้ท่านไปหาหมอจิตเวช คือบางทีท่านยึดมั่นถือมั่นเกิน นะครับท่านยึดมั่นถือมั่นเกินไป ให้เดินสายกลางดีกว่า ให้เดินสายกลาง เดินสายกลาง ก็ขนาดท่านโดนโดดถีบแล้วเนี่ย คนคอมเมนต์มาเนี่ย เห็นใจไอ้คนถีบว่าเจ็บตีนหรือเปล่า โอ้โหนี่ขนาดท่านอยู่ในผ้าเหลืองนะ คนไปคอมเมนต์เป็นห่วงไอ้สามคนนะว่าเจ็บตีนหรือเปล่านะโอ้ยขออนุโมทนาบุญกับไอ้คนถีบด้วย มันกลับกันน่ะมันอะไรโลกกัน คนนี่ ไปโดดถีบพระ คนไปเห็นใจคนถีบว่าจะเจ็บตีนหรือเปล่าจะได้รับบาตรหรือเปล่า แทนที่จะไปห้ามว่าเอ้ยมึงอย่าไปทำอย่างน้อยเขาว่าอยู่ในผ้าเหลือง นะครับ และเวลาพูดออกสื่อหรือไปรายการสดเนี่ยมันไม่มีสคริปต์ มันลบไม่ได้ เหมือนผมมาไลฟ์สดเนี่ยมีอะไรก็พูดไป นะ และท่านท่านต้องหยุดพฤติการท่านเถอะครับ จะพาประชาชนไปร้องเรียนนายกนายกอะไรเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ นะครับไม่ใช่กิจของสงฆ์เลย นะครับ เก็บเงินที่ญาติโยมเขาถวายให้ส่วนตัวท่านนะเอาซื้อของเซเว่นฉันไปวันๆก่อน ประคองตัวไป นะฮะ คือคนถ้ายึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองจะปกป้องพระพุทธศาสนา แล้วอ้างจะปกป้องพระพุทธศาสนาชาติสถาบันด้วยอะไรอย่าเอาไปอ้างเลยนะครับทำตัวเองให้ดีก่อนเถอะ เป็นพระต้องสำรวมครับเป็นพระต้องสำรวมฮะ ผมก็ไม่รู้ท่านพูดพาดพิงผมประเด็นอะไรบ้างนะครับผมก็ในฐานะที่ <coughs> แก่กว่าท่าน นะครับแก่กว่าท่าน ก็แนะนำไปยังพอแก้ไขได้นะฮะยังพอแก้ไขได้ ยังไม่ได้ไป ร่วมประเวณีกับสาวหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่มันจะทำให้ปาราชิกนะครับ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้ ก็สอนญาติโยมให้ ยึดถือศีลห้า ข้อแรกคือปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยังฉันเนื้อสัตว์ใครทำต้มยำปลามาให้ท่านก็ฉันใครทำลาบเก้งมาถวายท่านก็ฉัน เพราะอาชีพของคนในสมัยก่อนคือล่าสัตว์ เข้าป่าหาปลาล่าสัตว์ สมัยนั้นมีพระเทวทัตเนี่ย ท่านเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ฉันเนื้อสัตว์เลย ท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์เลย ท่านฉันมังสวิรัติเลย แล้วก็บอกผู้เจ้าเนี่ยปากว่าตาขยิบ บอกห้ามฆ่าสัตว์แต่ยังฉันเนื้อสัตว์ เจียบตัวกินไข่ สงฆ์ก็เห็นด้วยกับพระเทวทัตว่าเออจริงพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนห้ามฆ่าสัตว์แต่ยังฉันเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยมันปากว่าตาขยิบนี่หว่า หมู่สงฆ์ก็เกิดการแตกแยก ผู้เจ้าท่านก็กำหนดหลักเกณฑ์มาว่า หนึ่ง อย่าไปฆ่าด้วยตนเอง อย่าไปให้เขาฆ่ามาเพื่อมาเป็นอาหารแก่เรา อย่าไปรู้เห็นในการฆ่าและก็ปรงซะ ว่ามาเป็นวัฏจักรชีวิตมนุษย์อย่างนี้เกิดแก่เจ็บตาย วันนี้ท่านมาเป็นอาหารเรา เราก็ปรงเห็นใจท่าน วันหนึ่งเราตายไปร่างกายเราจะเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักในดิน เพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์เป็นวัฏจักรหมุนเวียนกันไปเช่นนี้หนอ เพราะท่านรู้ไง ว่าชาวบ้านมันต้องทำมาหากินด้วยการล่าสัตว์ ท่านก็สอนว่าให้ละเว้นกันบ้าง เขาต้องแต่งเรื่องให้เทวทัตโดนธรณีสูบไป อันนี้พระปีนเสาท่านก็อยากจะปกป้องพระพุทธศาสนา แต่ว่าคำพูดคำจาท่าน ก็จะเป็นเหมือนพระเทวทัตมันจะทำให้คนเห็นผ้าเหลืองแล้วก็เสื่อมศรัทธาแทนที่จะจะกราบไหว้ ลูกเราเนี่ยพอบวชไปเนี่ยเรายังกราบเลยนะ กราบเท้าสามครั้งเลยนะทั้งทั้งที่เป็นลูกเราเลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออด พอมีสภาพเป็นพระภิกษุแล้ว นะครับ ที่ผมพูดหลายครั้งในการไลฟ์เนี่ยเพราะผมเป็นห่วงนะ เนื่องจากเป็นประเด็นที่ กำลังดัง ประเด็นที่กำลังดัง แล้วก็ญาติโยมสนใจ นะครับมันก็ไม่ควรจะมีพระแบบนี้แหละ แล้วก็สื่อมวลชนครับ พี่เรวัชขอร้องเถอะอย่าเชิญท่านไปออกสื่อเลย ไม่ว่าจะช่องอะไรก็ตามนะครับ เพราะท่านรู้อยู่แล้วในฐานะที่ท่านเป็นสื่อมวลชนเนี่ย ว่าแกบ้าๆบอๆพูดไม่ยั้งคิดอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรตติ้งดูดีขึ้นอะไรขึ้นแต่ว่าท่านบาปด้วยนะ ท่านรู้ว่าพระปีนเสาเขา อย่างเงี้ยเราก็เหมือนมีส่วนบาปอะเหมือนกับมีส่วนทำลายพระพุทธศาสนานี่ความคิดส่วนตัวผมนะ นะครับ คือมันเผยแพร่ออกสื่อสารมวลชนไป ก็ทำให้คนเสื่อมถอยในพระพุทธศาสนาไง เราเองก็จะมีส่วนบาปด้วยนะ ผมมองผมมองส่วนตัว คือคนทำสื่อผมก็เห็นใจคนทำสื่อครับ เขาก็ต้องหาประเด็นใครดังมาอะไรมาเขาก็ต้องเชิญไป ออกรายการสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ ครับ เดี๋ยววันนี้สักตอนสิบสี่นาฬิกามั้ง ใช่ไหมที่สสจะมาสสจะมา อวยพรนะฮะ เมื่อเช้าก็ท่านรองผู้ว่ามานะครับ ผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ยครับเหมือนศาลพระภูมิเก่าๆแก่ๆ นะฮะ ก็อยู่ ผมไม่เข้าข้างใครละครับไม่เข้าข้างอาจารย์เบียร์หรือไม่เข้าข้างพระปีนเสาอะไรนะครับ มันไม่มีใครถูกทั้งหมดฮะ แต่ผมมองว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าคนตื่นกระแส ตื่นกระแสอาจารย์เบียร์ ทำให้คนสนใจพระพุทธศาสนาผมมองในแง่ดีนะแต่อาจารย์เบียร์ท่านก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด เพราะท่านก็ยังเด็กอยู่ บางทีท่านก็อาจจะสอนผิดแนะนำผิดแต่มันทำให้คนสนใจพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นไง นะครับ แต่ถ้าเถียงกันนี่สู้อาจารย์เบียร์ไม่ได้เพราะคนมัน สนใจทางอาจารย์เบียร์มากกว่า นะครับ เรามองในแง่ดีแล้วมีอะไรก็แนะนำกันแก้ไขกันดีกว่า นะครับแก้ไขกันดีกว่านะครับ ผมไม่ได้มองพระปีนเสา ชั่วเลวครับเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นเขาคงไม่ตั้งท่านเป็นพระครูประหลัด นะครับ ก็ ถ้าถ้าจะให้ท่านสึกเนี่ย ต้องสึกไปรักษาตัวสึกไปรักษาตัวครับ ไม่ไม่เชื่อลองไปหาหมอจิตเวชดูนะครับ ต้องสึกไปรักษาตัวสักช่วงหนึ่งนะฮะแล้วจะกลับมาบวชใหม่ก็ได้เพราะท่านไม่ได้ปาราชิกนะฮะ ครับ เมื่อเช้าก็ โทรคุยกับท่านนายกพลเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นน้องรักผมนะครับท่านสมศักดิ์จันทพิงค์นี่เป็นมือปราบนะครับลงไปทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ได้ได้ถึงเก้าปีนะครับ กลับมาก็ มาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ต้องใช้เงินซื้อเสียงนะ ใช่มือปราบฉลามดำครับไม่ต้องใช้เงินซื้อเสียงนะ ได้เป็นสมัยที่สองแล้วนะครับ ยังจะต้องรับใช้พี่น้องชาวนครสวรรค์อีกสี่ปีซึ่งจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นบ้านผมนะผมเกิดที่นครสวรรค์อำเภอท่าตะโก นะครับ มันต้องได้นายกอย่างนี้ นะครับหนึ่งมีบารมีด้วย บารมีมีบารมีคุณงามความดี นักเลงหัวไม้ก็ไม่กล้าจะมาหือมาอือ นะครับ แม้แต่สสอะไรก็ให้ความเคารพนับถือยำเกรง ข้าราชการตำรวจ ฝ่ายปกครองก็ให้ความเคารพยำเกรง เออมันต้องได้อย่างนี้มันไม่ใช่ไปได้นายก ที่ใช้เงินซื้อเสียงมาแล้วก็มากอบโกยเพื่อจะเอาทุนคืน นะครับ ก็มีตำรวจที่ดังๆก็มีท่านสมศักดิ์จันทพิงค์เนี่ยครับไปเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และมีท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ไปเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี อีกคนหนึ่ง พลตำรวจโท เดี๋ยวนะไอ้ไข่แดงมันชื่อ ชื่อจริงมันอะไรไม่รู้ไข่นุ้ยไข่แดงนะครับเป็นนายกเทศบาล หาดใหญ่นะครับ อันนี้ เป็นพวกมือปราบนะครับ ที่จริงพวกนี้ถ้าลงสสก็ได้สบายสบายอยู่แล้วการจะเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ยากกว่าเป็นสสนะ เพราะมันเท่ากับรวมสสแปดเขตมารวมกันนะครับ อยากได้เช่นการบุรีผมเนี่ยหมออะไรวะ ไอ้คนปัจจุบันเนี่ย หมอวัดเนี่ยหมอวัดนี่ก็หาเสียงไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงนะ ไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงนะแข่งกันนะครับ แข่ง